มีหนองออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะ หนองเป็นสีเหลือง สีเขียว มีอาการปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะแสบขัด มีอาการเจ็บในลำกล้อง ในผู้หญิงนะคะ ถ้าหากว่าติดเชื้อโรคนี้เราไม่ได้รักษาทิ้งไว้ จะมีผลต่อระบบสืบพันธุ์มากค่ะ จะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากในอนาคต Top 5 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่คนไทย search หาข้อมูลมากที่สุดในปีนี้ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่า เป็นสัญญาณว่า คนไทยเราป่วยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันมากขึ้นหรือเปล่า ในคลิปนี้นะคะ คุณจะได้ฟังว่าโรคไหนอันตราย โรคไหนรักษาได้ และโรคไหนที่ต้องรีบไปตรวจ เพราะต้องยอมรับนะคะ ว่าในปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นไทยก็มีเพศสัมพันธ์กันเร็วมากขึ้น เนื่องจากการติดต่อสื่อสารที่มันง่ายขึ้นด้วยนะคะ และมันก็ทำให้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หลายๆโรคที่มันเคยแบบหายไปแล้ว แล้วก็กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งค่ะ พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะคะว่า 5 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่คนไทยค้นหาข้อมูลกันมากที่สุดในปีนี้เป็นโรคอะไร แต่ละโรคอาการเป็นยังไง อันตรายแค่ไหน อันดับที่ 5 โรคคาไมเดียค่ะ คาไมเดียก็คือหนองในเทียมนั่นเองค่ะ โรคนี้นะคะมันอันตรายตรงที่ว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ยมันเงียบยิ่งกว่าตอนที่แฟนของเรางอนแล้วไม่พูดอีกนะคะ เพราะว่าผู้ที่ติดโรคนี้นะคะ ประมาณ 70-80% ของผู้หญิง และประมาณ 50% ของผู้ชายที่เป็นโรคนี้ไม่มีอาการค่ะ คาไมเดียนะคะ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่าคาไมเดียทาโคมาติสนะคะ เป็นหนึ่งโรคที่ติดต่อง่ายที่สุดเพราะเชื้อนะคะ มันแพร่ผ่านจากการมีเซ็กแบบสอดใส่ ไม่ว่าจะเป็นสอดใส่ทางช่องคลอด ทางทวารหนัก หรือการทำ oral sex นะคะ เซ็กทางปากก็ติดต่อกันได้ และยังสามารถติดต่อจากแม่สู่ลูกในช่วงขณะการคลอดด้วยนะคะ สิ่งที่มันทำให้โรคนี้น่ากลัวนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าโรคนี้เนี่ยพอเป็นแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะ ผู้หญิง 70-80% ไม่มีอาการ ผู้ชายประมาณ 50% ไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ติดแล้วไม่มีอาการก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็น แล้วก็ไม่ได้เข้ารับการรักษา แล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่น โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคก็ไม่ได้ป้องกัน แต่ถึงแม้นะคะว่า 70-80 ในผู้หญิง 50% ในผู้ชายจะไม่มีอาการนะคะ แต่ถ้าหากว่าติดโรคนี้แล้วนะคะ มันก็มีอาการที่บ่งบอกเหมือนกันนะคะ อาการก็คือในผู้หญิงเนี่ยจะมีตกขาวผิดปกติ ตกขาวอาจจะเป็นสีเหลือง สีเขียว ตกขาวมีกลิ่นเหม็นเน่า มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ มีอาการแสบ ปัสสาวะแสบขาด ปัสสาวะไม่สุดนะคะ หรือว่ามีอาการเจ็บบริเวณท้องน้อย และมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ และในผู้ชายนะคะ ก็จะมีอาการมีหนองออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะ หนองเป็นสีเหลือง สีเขียว มีอาการปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะแสบขัด มีอาการเจ็บในลำกล้อง เจ็บอวัยวะเพศ อาการนะคะ เราจะสังเกตว่าอาการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับหนองในแท้นั่นแหละค่ะ อาการคล้ายๆกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในหนองในเทียมเนี่ย อาการมันจะไม่ค่อยเด่นชัด ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนเป็นอยู่แต่ไม่มีอาการ นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนมาค้นหาข้อมูลของโรคนี้ในอินเทอร์เน็ต พอโรคนี้นะคะ มันเป็นแล้วมันเงียบ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมามันรุนแรงมากค่ะ ในผู้หญิงนะคะ ถ้าหากว่าติดเชื้อโรคนี้เราไม่ได้รักษาทิ้งไว้ จะมีผลต่อระบบสืบพันธุ์มากค่ะ จะทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากในอนาคต เพราะว่ามันจะทำให้เกิดภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ ท่อนำไข่อุดตัน ทำให้เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูก แล้วก็เกิดภาวะมีบุตรยากในอนาคต มีงานวิจัยนะคะ เมื่อปี 2023 ใน Journal of Infectious Disease นะคะ เขาพบว่าผู้หญิงที่ติดเชื้อคลาไมเดียซ้ำนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดภาวะมีบุตรยากมากกว่าปกติถึง 3 เท่า ในผู้ชายนะคะ ถ้าหากว่าติดเชื้อนี้แล้วไม่ได้รักษานะคะ อนาคตก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดลูกอัณฑะอักเสบ ปัสสาวะแสบขัดเรื้อรัง แล้วก็ทำให้จำนวนของอสุจินะคะ ลดจำนวนลง คุณภาพของอสุจิลดลง ก็เสี่ยงต่อการเกิดภาวะมีบุตรยากในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งข่าวดีก็คือโรคคลาไมเดียนี้นะคะ รักษาไม่ยากค่ะ แต่ต้องรักษาด้วยยาปฏิชีวนะเฉพาะโรคนะคะ ก็คือแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์ไม่ควรซื้อยากินเองค่ะ ถ้าหากว่าซื้อยากินเองแล้วไม่ตรงกับเชื้อที่เป็น มันอาจจะทำให้เชื้อนั้นดื้อยา แล้วก็ยิ่งรักษายากค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ เริมที่อวัยวะเพศ คำค้นหาของคนไทยนะคะ ค้นหาว่าเริมรักษาหายไหมนะคะ คำนี้ค้นหากันเยอะมาก คำตอบก็คือรักษาได้ รักษาแล้วอาการดีขึ้น สามารถควบคุมโรคได้ แต่ไม่หายขาดค่ะ เพราะเชื้อเฮอร์ปีนะคะ ที่ทำให้เกิดโรคเริมนะคะ มันจะไปฝังอยู่ที่ปมประสาทของเรา เมื่อไหร่ที่เราร่างกายอ่อนแอ เช่น ช่วงที่เราไม่สบาย นอนดึก นอนไม่พอ ประจำเดือนจะมา อาการของโรคเริมมันก็จะกำเริบขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเชื้อตัวนี้มันไปฝังอยู่ในปมประสาทของเรา อาการของเริมนะคะ ก็คือมันจะเป็นตุ่มน้ำใสๆเล็กๆนะคะ รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนคล้ายๆพวงองุ่นค่ะ ในตุ่มมันก็จะมีน้ำอยู่นะคะ พอตุ่มนี้มันแตกนะคะ มันก็จะมีอาการเจ็บๆแสบๆคันๆนะคะ ถ้าหากว่าอาการรุนแรงมากก็อาจจะทำให้มีไข้ร่วมด้วยได้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าโรคนี้ไม่หายขาด อาการมันก็จะเป็นแบบเป็นหายๆกลับขึ้นซ้ำได้ เวลาที่เราไม่สบาย เวลาที่เราเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือช่วงที่ใกล้จะมีประจำเดือน มีงานวิจัยจาก Lancet Infectious Disease เมื่อปี 2022 นะคะ เขาระบุนะคะว่าคนที่ติดเชื้อเฮอร์ปีซิมเพล็กไวรัส 2 ครั้งแรกนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำ 40-50% ใน 1 ปีแรกค่ะ ซึ่งเริมนะคะจะแบ่งเป็น 2 type ก็คือเริม type 1 กับเริม type 2 เริม type 1 นะคะ เป็นเริมที่ขึ้นช่วงบนของร่างกาย เหนือสะดือขึ้นมาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกันบริเวณปากนะคะ ส่วนเริม type 2 ก็จะขึ้นด้านล่างของร่างกาย ใต้สะดือลงไป ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นบริเวณอวัยวะเพศนะคะ โรคเริมสามารถควบคุมอาการได้ รักษาได้นะคะ ด้วยการใช้ยาอะไซโคเวียค่ะ ซึ่งยาตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งยาทา ยากินนะคะ แล้วก็ยาฉีดนะคะ และการใช้ยานะคะว่าจะใช้ยาเป็นยากินยาฉีดหรือว่ายาทาเนี่ยกินนานแค่ไหนทายานานแค่ไหนหรือใช้แบบไหนบ้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ความรุนแรงของโรคค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสงสัยว่าเราเนี่ยมีตุ่มน้ำขึ้นเราเป็นเริมหรือเปล่านะเราก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะตรวจให้แน่ชัดว่าใช่เริมไหมแล้วก็ควรจะใช้ยาแบบไหนยาทายากินหรือว่ายาฉีดใช้นานแค่ไหนค่ะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค อันดับที่3ก็คือโรคหูดหงอนไก่ค่ะคำที่คนไทยใช้ search มากที่สุดก็คือหูดหงอนไก่รักษายังไงหูดหงอนไก่รักษาหายไหมและ HPV อันตรายแค่ไหน โรคหูดหงอนไก่นะคะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV Human Papilloma Virus ค่ะสายพันธุ์ที่6และ11ซึ่ง HPV นะคะมันจะมีด้วยกันเป็นร้อยสายพันธุ์เลยค่ะแต่ข่าวร้ายก็คือไวรัส HPV เนี่ยที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเริมก็คือส่วนใหญ่แล้วรักษาไม่หายขาดนะคะอาการมักจะกลับมาเป็นซ้ำเป็นหายหายโดยเฉพาะว่าเมื่อไหร่ที่มีอาการเครียดวิตกกังวลพักผ่อนไม่มีเพียงพอร่างกายอ่อนแอนะคะโรคหูดหงอนไก่ก็จะกลับมาเป็นซ้ำอาการเด่นชัดของหูดหงอนไก่นะคะก็ตามชื่อเลยค่ะมันจะมีตุ่มนะคะขึ้นมานะคะคล้ายๆก้อนกระหล่ำนะคะนิ่มๆขึ้นได้นะคะทั้งบริเวณปากในช่องปากในลำคอลิ้นริมฝีปากเกิดจากการทำออรัลเซ็กนะคะ แล้วก็ขึ้นที่อวัยวะเพศไม่ว่าจะเป็นช่องคลอด องคชาตหรือทวารหนักขึ้นได้หมดเลยค่ะเกิดจากการสอดใส่นะคะแล้วก็ติดเชื้อตัวนี้มาวิธีการรักษานะคะโรคหูดหงอนไก่ก็เช่นใช้ยาทา การทำเลเซอร์หรือการผ่าตัดค่ะและข่าวดีนะคะโรคนี้เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะถ้าหากว่าฉีดแล้วนะคะจะช่วยลดอัตราการติดเชื้อโรคหูดหงอนไก่ลงได้ถึง 80% ค่ะฉีดได้ทั้งในผู้หญิงและผู้ชายนะคะ อันดับที่2ก็คือโรคหนองในหรือโกโนเรียค่ะโรคนี้นะคะอาการแรงแล้วก็ติดง่ายมากค่ะคำที่ใช้ค้นหากันมากก็คือหนองในรักษายังไงอาการหนองในในผู้หญิงเป็นยังไงอาการหนองในในผู้ชายเป็นยังไงอาการหนองในในผู้ชายนะคะก็คล้ายๆกับโรคคาไมเดียนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกจะมีหนองออกมาจากท่อทางเดินปัสสาวะหนองสีเหลืองสีเขียวมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วก็ทำให้มีอาการปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะไม่สุดนะคะมีอาการเจ็บลำกล้องในผู้หญิงก็คือตกขาวผิดปกติค่ะตกขาวสีเหลืองสีเขียวมีกลิ่นเหม็นเน่ามีอาการเจ็บท้องน้อยเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์มีเลือดออกจากช่องคลอดปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะไม่สุดและที่น่ากลัวนะคะข้อมูลจาก CDC เมื่อปี 2023 นะคะเขาพบว่าโรคหนองในเนี่ยมันดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆค่ะรักษายากมากขึ้นเรื่อยๆบางประเทศนะคะโรคหนองในเริ่มรักษายากขึ้นเพราะว่าใช้ยาปฏิชีวนะแล้วไม่ค่อยได้ผลเพราะว่าเชื้อมันดื้อยามากขึ้นถ้าเป็นโรคนี้เราปล่อยทิ้งไว้นะคะในอนาคตก็เหมือนกับคาไมเดียเลยค่ะจะทำให้คุณนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเสี่ยงต่อการเกิดภาวะมีบุตรยากมากขึ้นการรักษาก็คือรักษาด้วยยาปฏิชีวนะค่ะมีทั้งยาฉีดแล้วก็ยากิน มาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะคะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่คนไทยค้นหาข้อมูลมากที่สุดในปีนี้ก็คือโรคซิฟิลิสเป็นโรคที่กำลังระบาดหนักมากนะคะโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นค่ะมีข้อมูลงานวิจัยนะคะจาก The Lancet เมื่อปี 2023 นะคะพบอัตราการติดเชื้อซิฟิลิสในวัยรุ่นนะคะอายุ 15-24 ปีเพิ่มขึ้นมากกว่า 100% ในหลายประเทศค่ะรวมไปถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ประเทศเราด้วยซึ่งซิฟิลิสเนี่ยมันก็น่ากลัวนะคะตรงที่ว่าตอนที่เป็นแรกๆเนี่ยอาการมันยังไม่เด่นชัดค่ะแล้วก็มันมีหลายระยะระยะที่1นะคะหลังจากติดเชื้อมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีแผลเกิดขึ้นที่อวัยวะเพศก่อนลักษณะเป็นแผลคล้ายๆแผลร้อนในค่ะมีแผลเดียวนะคะแต่ว่าแผลเนี่ยขอบแผลมันแข็งแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บพอเป็นระยะที่1เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรกันนะคะเพราะว่าอาการมันไม่ได้รุนแรงพอเข้าสู่ระยะที่2อันเนี้ยก็จะเริ่มมีผื่นแดงนะคะโดยเฉพาะในฝ่ามือฝ่าเท้าหรือว่าตามผิวหนังต่างๆตามร่างกายนะคะผื่นนี้มันก็จะไม่เจ็บไม่คันนะคะแล้วก็พอผ่านระยะนี้ไปเข้าสู่ระยะแฝงก็คือเชื้อเริ่มไปฝังตัวอยู่ในร่างกายแล้วค่ะบางคนอาการผื่นก็หายไปเองได้ไม่ได้ไปหาหมอผื่นมันก็หายไปเองแล้วก็คิดว่าเราไม่ได้เป็นอะไรมั้งมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเข้าสู่ระยะสุดท้ายหรือระยะที่4นะคะเมื่อเชื้อโรคเนี่ยมันแพร่กระจายไปสู่อวัยวะอื่นๆโดยเฉพาะหัวใจแล้วก็สมองก็ทำให้มีสติฟั่นเฟือนสติเลอะเลือนเมื่อเข้าสู่ระยะที่4แล้วไม่ได้รับการรักษาก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกับลำยองในละครเรื่องทองเนื้อเก้าค่ะซึ่งข่าวดีนะคะซิฟิลิสเนี่ยไม่ใช่โรคที่อันตรายมากถ้าหากว่าเข้ารับการตรวจเร็วแล้วก็ได้รับการรักษาเร็วโรคนี้สามารถรักษาให้หายได้ 100% ด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือโรคซิฟิลิสเนี่ยมันไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตัวเองค่ะการที่จะรู้ว่าเป็นโรคนี้หรือเปล่าต้องตรวจเลือดเท่านั้นค่ะและนี่นะคะก็คือ 5 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่คนไทยค้นหาข้อมูลมากที่สุดในปีนี้นะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนนะคะรู้เท่าทันโรคตรวจเป็นแล้วก็ป้องกันถูกค่ะแล้วก็ไม่ปล่อยให้โรคพวกนี้นะคะมาทำลายความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพของตัวเองกันนะคะถ้าชอบคอนเทนต์สุขภาพดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าด้วยนะคะและถ้าหากว่าอยาก support แม่จ๋าอยากเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปก็กด Super Thanks ให้กันได้นะคะหากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง safe sex นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย